สวัสดีค่ะทุกคน Poona U S A Channel ค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารค่ะ วันนี้ปูนาจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งที่ Publix นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวัน Christmas Eve นะคะ เพราะว่าเราจะมาซื้อขนมหวานแล้วก็อ่าเครื่องดื่มนะคะ เพื่อที่จะไปงานคริสต์มาสปาร์ตี้นะคะที่ปาร์ตี้นะคะที่บ้านหลานสาวนะคะ มาดูกันนะคะว่าสิ่ง ทำไมคนเยอะแยะขนาดนี้ เพราะว่าเขาเตรียมนะคะ เตรียมของซื้อเพื่ออาวัน Christmas Eve นะคะ คนที่อเมริกันเนี่ย คนอเมริกันนะคะเขาจะฉลองกันนะคะ วัน Christmas Eve กันนะคะ ส่วนมากนะคะ ส่วนมากเดี๋ยวมาดูกันข้างในว่า อะไรมีของอะไรขายมั่งทุกคนมาไปดูด้วยกันค่ะ อันนี้คือ Publix นะคะ เป็นอ่า grocery นะคะ ขายทุกอย่างนะทุกคนมีเครื่องดงเครื่องดื่มทุกอย่างสากกระเบือ ไม่ไม่ยันเรือรบค่ะ ถ้าอยากจะไปสากกระเบือยันเรือรบต้องไปที่โน่นนะคะเขาเรียกว่า Lowe's นะคะ แต่ที่นี่มันเป็นร้าน grocery แล้วก็ food and pharmacy นะคะ ขายอาหารแล้วก็ขายยาด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูข้างในไม่รู้เขาจะให้ถ่ายหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันค่ะ เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้เขาจะอนุญาตให้ถ่ายหรือเปล่า แต่ว่าปูนาจะถ่ายนะคะ ก็นี่เราจะมาซื้อขนมอันนี้นะคะ นี่ขนมอันนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ แต่ไม่กล้าถ่ายเพราะว่าข้างในเขาอาจจะไม่อนุญาตนะคะ แล้วหลังจากที่เราช้อปปิ้งเสร็จนะคะ เราก็ไปที่ร้านขายเครื่องดื่มนะคะ คือแอลกอฮอล์นะคะ ไปได้อ่าเครื่องดื่มมา เพื่อที่เราจะไปเฉลิมฉลองวัน Christmas Eve กันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวจะไปทำอะไรต่อที่บ้านนะคะ โอ้โห งานเยอะจริงทุกคน งานราษฎร์งานหลวงนะคะ งานราษฎร์งานหลวงค่ะ มีแต่งานทั้งนั้นวันๆไม่ค่อยได้อยู่นะคะ เดินเดินสายตะลอนตะลอนอย่างนี้ทุกวันค่ะ เมื่อวานก็ไปทั้งวัน วันนี้ก็จะมาทั้งวันนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราต้องมาเตรียมนะคะข้าวของที่เราจะไปช้อปปิ้งไอไปฉลองวัน Christmas Eve กันค่ะ โอ้ยคุณสามีค่อยจอดรถไกลมากทุกคนโอ้ยดูผู้คนทุกคนดูผู้คนมาช้อปปิ้งนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ดูดูบรรยากาศ นี่เป็นวันที่คนอเมริกันเขาช้อปปิ้งกันนะคะ เต็มไปหมดเลยบรรยากาศ ส่วนซุ้มนี้นะ คะเขาก็จะขายพวกประทัดนะคะ เอาไว้จุดสำหรับวันคริสต์ไอ้วันไอ้ อ่า วันขึ้นปีใหม่นะคะ ทุกคน ขายตามมุมต่างๆค่ะ ผู้เจ้าขาดูบรรยากาศในฟลอริดานะคะ สวยแจ่มมาก สวยแจ่มจริงๆนึกเขียวขจีโอ้เห็นมันชื่นใจค่ะพี่น้องค่ะ มีแฮงมีแฮงเห็นอากาศแบบนี้เด้อพี่น้องนี่แหละสาเหตุที่ค่อยต้องย้ายมาอยู่ฟลอริดาเพราะว่าอากาศดี มาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนทุกคนค่ะต้นไม้ข่อยนี่ค่ะ ฝนมันไม่ตกนะคะ ไม่ตกมาเป็นเดือนแล้วค่ะ ดูต้นไม้นี่ มันต้องการน้ำนะคะ ทุกคน ไม่มีเวลามารดเลย ไม่มีเวลามารดน้ำให้ต้นมงต้นไม้เลยค่ะ ผู้เจ้าค่ะ อันซื้อขนมมาได้จ้ะ อันแคชเชียร์สแกนบ่ติด สแกนแล้วสแกนอีก สแกนแล้วสแกนสแกนอีก สแกนบ่ติด ตัดสินใจให้ขนมข่อยฟรีพี่น้องเอ้ยข่อยก็เว้าเล่นเด้ข่อยบ่ได้เว้าอีหลีถ้ามันสแกนบ่ติดให้ข่อยฟรีเด้อก็บอกเพิ่นเนาะ เออ สแกนไปสแกนมาคงโมโห โอ้ให้ฟรีจริงด้วย โอ้ดีจังเลยวันนี้ได้ขนมฟรีมาหนึ่งชิ้นนะคะผู้เจ้าค่ะพอกลับมาถึงบ้านหิวค่ะ มาก็เลยจะมาทำอ่าข้าวต้มปลาแซลมอนค่ะ เบิ้งพี่น้องปลาแซลมอนข่อยตอนบักเป้งกับตอนเป้งอีหลีเด้อพี่น้องปลาแซลมอนนี่โอ้ยผมพุ่นนะ ตอนบักเป้งใส่ไปเยอะๆนะคะ พุ่นนะเอ้ยพี่น้องต้มต้ม ต้มก็ต้มได้จ้า พุ่นนะเอ้ยเดี๋ยวมารอดูว่า หลังจากสุกแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไร ข้าวต้มบ้านนี้ต้องใส่นมนะคะ ใครทำข้าวต้มใส่นมมั่งยกมือขึ้น แต่บ้านนี้เวลาทำแล้วก็จะใส่นมค่ะ ใส่ลงไปนะคะ และหลังจากนั้นก็จะใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ ใส่นมไม่พอนะคะ เติมไข่ลงไปค่ะ เติมไข่ลงไปนะคะ เติมไข่ลงไปเสร็จนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่นี่ ผักตำลึงเข้าไปนะคะ วิตามินล้วนๆนะคะทุกคน ล้วนๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนๆแป๊บหนึ่งพอให้ไข่สุกแล้วก็ ให้ผักตำลึงสลบนะคะ เราก็จะปิดเตาค่ะ ดูทุกคนปลาแซลมอนนะคะ เป็นชิ้นเป้งๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ขอบอกว่าอร่อยนะคะ หลังจาก ตำลึงเราใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไป เห็นไหมคะ ไข่น่าจะสุกแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะปิดเตานะคะ พอแล้วนะคะ เดี๋ยวผักจะสลบโอ้ยทุกคนสีสันน่ากินมาก เดี๋ยวกินเสร็จก็จะไปช่วยคุณสามีตัดหญ้า ขอบอกว่าอร่อยค่ะ อืม อร่อยจริง อร่อยจัง อร่อยบอกต่อค่ะ ฝากทุกคนตักเสิร์ฟนะคะ ปลาแซลมอนชิ้นเป้งๆ ตักเสิร์ฟ ข้าวต้มนะคะ ไม่ต้องกินเยอะหรอกค่ะ กินเยอะเดี๋ยวจะ อิ่มไป มา นี่ใส่ขิงใส่ ขิงลงไป ใส่ขิงแล้วก็ใส่ใบ ผักชีนะคะชีผักชีหอมแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป นี่เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวมาซดกันร้อนๆค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ว่าเหลือแต่เป่าทำความสะอาดแต่ว่าตอนนี้นะคะ ปูนาจะมาตัดต้นมะรุมต้นนี้นะคะ นี่ต้นมะรุมนี้กำลังเป็นลูกเต็มเลยค่ะ แต่ว่าเราไม่กินไงคะปลูกพอให้มีนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องตัดต้นมะรุมนี้ลงนะคะ เพื่อจะให้เขาแตกออกมาใหม่นะคะ ตัดทิ้งค่ะ ส่วนกล้วยเนี่ยกล้วยน้ำวงน้ำว้านี่ก็เป็นลูกแล้วนะคะ นี่อันนี้คือกล้วยน้ำว้าค่ะทุกคน อันนั้นก็จะเป็นกล้วยหักมุกนะคะ นี่อันนี้กล้วย กล้วยกล้วยกล้วยนะคะ หักมุกค่ะ มาโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันลุมเต็มเลย นี่เขาบอกว่ามีแล้วก็ไม่อยากกินไอ้คนที่ไม่มีก็อยากกินแต่คนที่มีก็ไม่อยากจะกิน มาพี่น้องมาช่วยกันตัดนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะตัดกิ่งเล็กๆลงก่อน เดี๋ยวค่อยมาตัดกิ่งใหญ่ มาแสงอาจจะกระทบหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ชุดตัดหญ้านะคะ ชุดทำสวนนี่ทุกคนตัดลงให้หมดนะคะ ตัดแล้วเพื่อให้เขาแตกออกมาใหม่ มะรุมนี่ไม่เป็นต้นไม้ที่ตัดไม่ยากนะคะ ตัดง่ายมาก เพราะเขาจะอ่อนแล้วตัดง่าย เป็นว่าต้นมะรุม ก็ลงถึงพื้นเรียบร้อยนะคะ แต่ว่านู่นมันตกไปในแม่น้ำนู่น มันตกลงไปในคลองทุกคนดูสิโอ้ยลูกเต็มเลย ทั้งลูกทั้งดอก ไม่เป็นไรเราไม่เสียดายนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่นะคะ นี่ รอหน้าร้อนเนี่ย แตกออกมางามกว่าเดิมอีกนี่เห็นไหมคะ เดี๋ยว เราจะมาเก็บเอาลูกที่ ที่ยังอ่อนอยู่ เอาไปลอกๆแล้วก็ต้มแช่แข็งไว้นะคะ เผื่อใครอยากได้เราก็จะให้เพื่อนๆกินนะคะ ส่วนเราไม่ค่อยกินนะคะ เพราะว่า เราไม่ค่อยชอบกินมะรุมนะคะ ดู ตอนนี้ก็ดูสะอาดหูสะอาดตาขึ้นเยอะเลย เบิ่งในพี่น้องค่ะเพลปูโป่งค่ะ มองเป็นเห็นฟังพุ่นได้พี่น้องบ้านนี่เบิ่งแล้วบ่หกหูบ่หกตาค่ะ ดูกล้วย กล้วยเขาก็จะได้เติบโตแบบว่าไม่ต้องมีอะไรมากีดมาขวาง เพราะว่าเขาจะได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่นะคะ เห็นไหม อีกหน่อยกล้วยน้ำว้าเราก็จะได้กินแล้ว กล้วยหักมุกเราก็จะได้กินแล้วอุ้ยพี่น้อง นี่แหละคือความสุขนะคะ ความสุขที่มีสวนเล็กๆน้อยๆอยู่หลังบ้านนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะ โอ้ยเครื่องบิน เครื่องบินยังมันแลนอยู่ คอยได้อยากไล่พี่น้องเอ้ยอยากไล่เครื่องบินนะคะ มารอลุ้นเด้อพี่น้องเมื่อใดอันย้ำใดอันต้นอะโวคาโดข่อยจะเป็นลูก นี่ปลูกมาสี่ปีแล้วยังไม่เป็นดอกสักที อันต้นเพกาเหมือนกัน ต้นเพกานี่โอ้โหเป็นดอกเต็มร่วงค่ะ ทั้งสามต้นเลย อืมดูสิเห็นแต่กลางพี่น้องไม่ติดสักลูกเลย มีแต่กลางเหลือกลางโกกโรกพี่น้องเห็นไหมคะ ส่วนบักพุทราหรือบักทันข่อยกระโดกดกเลยพี่น้องนี่ พอได้เก็บพอได้เล็มได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเดี๋ยวจะมาเป่าทำความสะอาด เดี๋ยวคราวหน้า อันนี้คือบักหุ่มใบอีรุมนะคะ เดี๋ยวจะไปแกะแกะแล้วก็จะต้มเอาไว้แช่แข็ง เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะมาตัดต้นนะเนี่ยมะเขือพวงเนี่ยตัดทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ให้เขาเกิดขึ้นมาใหม่ มะเขือพวงเนี่ยเห็นไหมคะ มันเหลืองสุกเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ยข่อยบ่ทนกินเนี่ยมะเขือพวงสุกนี่มากกินเด้อพี่น้อง แต่ว่าเราต้องตัดทิ้งเพราะว่า เดี๋ยวปีหน้าให้เขาเกิดขึ้นมาใหม่ค่ะ มันจะได้แตกออกมางามๆแล้วอนาคตนี่เราจะตัดทิ้งเพราะว่านี่ปลูกมะม่วงเอ่อมหาชนกไว้เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมคะ อืม ลงมหาชนกไว้ โอเค ทุกคนภารกิจวันนี้ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าอันสุดท้ายคือเราต้องมาเป่า คุณสามีก็ มาช่วยตัด เพราะว่าปูนาทำไม่เรียบร้อยเขาบอก <laughs> เขามาช่วยตัดกับทุกคนนี่เห็นไหมอืมสวนผักข่อยเด้อพี่น้อง